โบนะคะ พอดีว่าวันนี้ก็ได้รับสารจากที่บ้านนะคะว่าจะต้องมาร่วมงานของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวร่วมกับทททนะคะ ก็คิดในใจว่าเอ๊ะจะใส่ชุดอะไรดีเนาะพอดีว่าได้รับการแนะนำจากครูอาร์ตว่าน้องโบงั้นก็เป็นกินนารีสองแควละกันก็เลยได้ชุดนี้มานะคะ ยังไงก็ขอแรงกำลังใจพี่ๆทุกคนด้วยนะคะค่ะ
สวย ให้ไปเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเป็น popular vote อยู่ตอนนี้
สวัสดีค่ะ จากทททนะคะ ชื่ออ้อมค่ะ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ
เผ่าไหนพี่เขาถามครับเผ่าไหนจ๊ะ อ้าวมึนเลยพี่เล็กก็ไม่สคริปต์น้องเลยอ่ะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออ้อมค่ะ
ชื่ออ้อมนะครับชื่ออ้อมอ้อม present ชุดหน่อยว่าวันนี้ทำไมมีแรงบันดาลใจในชุดนี้ครับ
พี่ให้แต่ง
ปล่อยมาเถอะน้องอ้อมเบอร์อะไรคะ เบอร์4ใช่ไหมคะพูดดังๆเขาจะได้รู้
เบอร์ 4ค่ะ
เบอร์4หายนะคะเชิญค่ะเบอร์4หายค่ะ วิธีการโหวตครับง่ายนิดเดียวเองเพียงท่านหยิบมือถือขึ้นมา